หนูอาบน้ำเสร็จแล้วนะ เนี่ย ตาเจ้าจะแป๋วอย่างนี้แหละ อาบน้ำเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะหิวอีกแล้วนะ หิวแล้วก็จะนอนนะ <laughs> นะ นะหิวแล้วจะนอนนะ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  นะนะนะเนี่ยพี่นาดูหลักฐานสิ เนี่ย ดูไว้เลย ดูเลยนี่ ขี้แตกเปล่าหมูแตก ดู ดูเขาทำสิ ดู ไม่ต้องมองเลย ไม่ต้องมอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่จำฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น เนียง <laughs> เนี่ยคือเนียงเนียง <laughs> ทำไมเธอมีเหนียง <laughs> หันมาดูสิเหนียง นี่เหนียง